สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ วันนี้เราก็อยู่กับช่วง Guru Power Talk นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ อี พี หก แล้วครับ ก็อยู่กับผมนะฮะ อาร์ม อี วี Power Energy นะครับ แล้วก็นี่ฮะ ก็แขกรับเชิญนะครับ คนเดิมหน้าเดิมนะ คุณไมค์นะฮะผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานนะฮะ
ครับผม
ก็อยู่กับคุณไมค์อีกแล้ววันนี้นะฮะ ก็วันนี้นะครับทาง อี วี Power Energy เนาะ Guru Power Talk เนี่ย เราเนี่ยจะพาไปชมนะฮะ ประเทศต่างๆที่เขาเป็นต้นแบบเนี่ยอ่ะหรือว่าผู้นำทางด้านพลังงาน
ใช่ อ่ะ
นะฮะ มันจะมีประเทศไหนบ้างนะ ก็ถ้าเกิดให้แอดมินอาร์มนะนึกถึงประเทศพวกนี้นะฮะ แอดมินอาร์มก็นึกถึงประเทศนี้ก่อนเลย ในเขตโซนยุโรปนะฮะ
ครับ
ก็จะเป็นสวิตนะฮะ ถ้าพูดถึงสวิตเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นประเทศที่ร่ำรวยเนาะอ่า
อ่า ใช่
พูดถึงสวิตอีกทีนึงก็ต้องเป็นแบบว่าอะไรอะเมทัลฮอร์น
อ่า
อ่า เทือกเขาเมทัลฮอร์นในช็อกโกแลตนะฮะ
ใช่
คือสักครั้งหนึ่งนะฮะก็อยากจะไปสวิตเหมือนกัน แต่นะฮะในเรื่องพลังงานที่เราจะมาเจาะลึกในวันนี้ฮะ แอดมินอาร์มอยากจะให้คุณหมายอธิบายสวิตหน่อยว่าเขาเขาเขาประเทศเขาเนี่ยเรื่องพลังงานสะอาดเขาเป็นยังไงบ้างฮะ
ได้ครับผมสำหรับประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยจะเป็นพลังงานสะอาดนะครับที่จะครอบคลุมความต้องการของประชาชนทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะครับผมซึ่งค่าพลังงานนะครับก็ถือว่าถูกมาก นะครับ
อืม
ก็ถ้าเทียบเป็นเงินบาท
อืม
กับบ้านเราสมมุติว่าของเราหน่วยละห้าบาทใช่ไหมครับคุณอาม
อ่าฮะครับ
ครับที่สวิตก็ประมาณ
บาทเดียว
หน่วยละบาทเดียว
ใช่เทียบเทียบกับค่าเงินด้วยนะเอางี้คืออย่างงี้ที่สวิตเองหรือว่าในโซนยูโรโซนเนี่ยเขาจะมีการคิดค่าพลังงานเนี่ยอ่าหรือว่าคล้ายๆหน่วยค่าไฟ
นะครับ นะฮะ ครับผม
บ้านเราเนี่ยเขาจะคิดตาม time zone ของเขาเนาะเพราะฉะนั้นอ่าเขาก็จะมีการแบ่งเป็นว่าโอเคช่วงนี้นะฮะค่าไฟถูกนะครับ
ฮะ อ่า
เขาเพราะว่าของเขาเนี่ยใช้พลังงานสะอาดเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นพลังงานน้ำนะฮะ
ใช่ ไฮโดรนะครับ
พลังงานลมนะฮะหรือว่าพลังงานแสงอาทิตย์นะฮะ
ครับผม ครับใช่
แต่ตัวเด็ดๆที่สำคัญนะที่ที่แอดมินอาร์มน่าตกใจคือพลังงานความร้อนใต้พิภพ
ครับอ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณมายอธิบายหน่อยฮะว่าตัวของสวิตเองเนี่ยสัดส่วนการใช้พลังงานสะอาดตรงนี้มันมันมีอะไรบ้างฮะ
ได้ครับอาของสวิตเซอร์แลนด์นะครับสัดส่วนการใช้พลังงานสะอาดก็จะเป็นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับจะมาจาก hydro power ทั้งหมดเลยก็คือพลังงานน้ำนั่นเอง
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนครับก็กินปริมาณครึ่งหนึ่งเลยของความต้องการที่สามารถเขาเรียกว่าอะไรที่ประชาชนต้องการแล้วก็ประเทศส่งเสริมและรองรับได้
อืม เอางี้ดีกว่านะแอดมินอาร์มสงสัยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ชมทางบ้านจะไม่รู้ฮะ
ครับ
ก็คือไอตัว hydroelectric เนี่ย
ครับผม
มันมีรูปแบบไหนบ้างอะฮะ
โอ้มีเยอะมากมายหลายรูปแบบเลยครับผม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนกังหัน ทุ่นกลางน้ำ
อืม
พวกนี้นะครับ
อืม
ก็เรียกว่าสามารถผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าได้หมดเลย
คือคืออย่างนี้ hydro ก็พูดง่ายๆเลยว่า hydro ก็คือพลังงานน้ำ
ครับ
อย่างบ้านเราก็จะเป็นเขื่อนใช่ไหมเพราะว่าอะไร
ครับ
hydro มันก็คือกังหันใต้น้ำนั่นเองนะฮะถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราเอาเราสร้างเขื่อนขึ้นมาแล้วฮะแล้วก็เอากังหันไปอยู่ใต้น้ำนะฮะแล้วก็เอาน้ำเนี่ยไหลตกลงมาเพื่อให้มันหมุนเหมือนกังหันลมนะก็จะเกิดพลังงาน
ครับ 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 อ่า ใช่ พลังงานถูกต้อง
อ่า อย่างที่สองนะฮะที่คุณมายบอกอะไรอันนี้คือแบบรูปแบบเขื่อนหรือว่าน้ำตกเนาะ
ครับ
อ่าแล้วถ้าเกิดเป็นแบบว่าที่อยู่กลางกลางน้ำล่ะ
ครับ
อันนี้มันเรียกว่าอะไร
ที่อยู่กลางน้ำนะครับเขาก็จะเรียกว่าเป็นทุ่นลอยนะครับทุ่นลอยก็จะมีสองแบบครับคุณนามเขาจะมีแบบว่าตั้งอยู่กับที่นะครับก็จะเป็นพวกติดหน้าผาติดสันเขื่อนตรงนี้ครับกับแบบทุ่นลอยนะครับก็คือเอาไปปล่อยไว้กลางน้ำเลย
อ่าฮะ ครับ อืม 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 อืม
นะครับตรงนี้แต่ว่าปล่อยไว้กลางน้ำเฉยๆเนี่ยก็ไม่สามารถเก็บพลังงานได้นะครับจะต้องต่อท่อลงใต้น้ำแล้วก็เดินเดินเข้ากลับไปที่ชายฝั่ง
อืม อืม อ่า
เพื่อจะกักเก็บพลังงานซึ่งเทคโนโลยีตรงนี้เขาก็จะแบ่งเป็น PacWave
อืม
Eco Wave นะครับซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่
อืม อืม
ยังไม่นิ่งยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจน
ครับ
นะครับเราก็ต้องติดตามดูต่อไปนะครับในอนาคตว่าจะเป็นยังไง
อ่ะ หมายความว่าที่เห็นข่าวออกมาใหม่ๆล่าสุดก็คือเอาเอาไอตัว hydro เนี่ยเนาะ
อ่าครับ
มันเรียกว่า hydro อะไรนะ
อ่า
อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรนะไฮ hydro wave ป่ะ
อ่านะครับ hydro wave เนาะคลื่นเนาะแล้วก็มีการขยับเคลื่อนของคลื่นทำให้เกิดพลังงาน
ครับ อ่า ครับ ไฟฟ้า
และต้องต่อท่อมาอีกโอ้ลงทุนสูงเนี่ยฮะ
ลงทุนสูง
เราไปวางไว้กลางทะเลถูกไหมเดินท่อพลังงานเพื่อดึงออกมาใช้ในชายฝั่งเนี่ย
ใช่ ครับ
โอ้ยลงทุนสูง
ลงทุนสูงครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบว่าโปรเจกต์ทดลองเขาอาจจะแค่ติดแบตหรือว่าตัวเก็บพลังงานไว้กับทุ่น
อืม อืม อืม
นะครับแต่ก็คงได้ไม่เยอะถูกไหมครับก็ไม่พอต่อความต้องการการใช้จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ต้องต่อท่อ
อืม อืม อ่าเอางี้เรากลับมาที่สวิตเมื่อกี้เมื่อกี้ขออัตราส่วนการใช้พลังงานที่เป็นพลังงานสะอาดเนี่ยของสวิตนี่มันแบ่งเป็นยังไงบ้างนะ
ครับก็ประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นพลังงาน
อ่า
hydro power นะครับผม
อ่าพลังงานน้ำเนาะ
นะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นพลังงานนิวเคลียร์
อืม
นะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพลังงานโซล่าและลมนะครับซึ่งทางสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็ต้องบอกว่าพลังงานสัดส่วนของโซล่าและลมเนี่ยค่อนข้างน้อย
อ่า อ่าฮะ ครับ
ครับซึ่งตอนนี้เขากำลังขยายฟาร์มเพื่อที่จะเร่งพลังการผลิตของโซล่า
อืม อืม
และลมอยู่
อืม
นะครับ
อืมเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะหลักๆคือ hydro นะครับ
ใช่ใช่ครับ
อ่าแล้วก็มีมีอื่นๆนะฮะมาเสริมอ่ะในโซนยุโรปเองเรามองไปที่สวิตเนาะ
ครับ
อ่าคุณไมค์เลือกสักอีกสักสองสามประเทศได้ไหมฮะว่าประเทศที่น่าสนใจเนี่ยคุณไมค์เข้าไปเจาะลึกมาเนี่ยมันมีประเทศอะไรบ้างฮะ
ประเทศที่สองนะครับเอาเป็นไอซ์แลนด์
ครับผม
ไอซ์แลนด์ละกันนะครับ
อืม
ก็เรียกว่าประเทศนี้พลังงานสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้
อืม
นะครับคือไม่ใช้แล้วนะครับฟอสซิลไม่เอาแล้ว
อืม อืม
นะครับไม่เอามาสักพักแล้วด้วยนะครับ
อืม
ก็อัตราส่วนพลังงานนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ของทั้งประเทศเลยนะครับมาจากพลังงานความร้อนใต้พิภพ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพลังงานความร้อนใต้พิภพมันเป็นยังไงครับ
อ่า
ประเทศไทยเราไม่มี
ใช่
อ่า
ต้องเรียกว่าพลังงานความร้อนใต้พิภพเนี่ยสามารถเจอได้เฉพาะจุดเฉพาะพื้นที่
อืม อืม
ที่มีองค์ประกอบพร้อมเท่านั้นนะครับถึงจะดึงพลังงานความร้อนตรงนี้ออกมาได้ซึ่งไอซ์แลนด์นะครับ
ครับ
มีเขาเรียกว่าอะไรทุกข้อ นะฮะที่โรงงานดึงพลังงานความร้อนจากใต้พิภพเนี่ยต้องการ
อือฮึ
อ่าก็คือพื้นที่ได้ความดันได้ความร้อนได้ทุกอย่างได้หมดที่จะเอาออกมาแปลงเป็นพลังงาน
อือฮึ
นะครับก็ซึ่งต้องเรียกว่าไอซ์แลนด์เนี่ยมีฟาร์มเลยฟาร์มพลังงานความร้อนใต้พิภพหลายที่มาก
อ่าฮะ
นะครับตั้งผุดเต็มเลยนะครับผม
อืมหมายถึงว่าเราเอาโรงงานเข้าไปตั้งในในในจุดที่มันมีความร้อนใต้พิภพ
ใช่ จุดที่เหมาะสมใช่ครับ
อ่าฮะแล้วเราก็เอาผลิตแล้วก็ดึงออกมาใช้
ใช่แปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าพลังงานความร้อนอะไรก็ว่ากันไป
อ่า
ก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเป็นมาจากพลังงานความร้อนใต้พิภพแล้วก็
อืม
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เป็นพลังงานไฮโดรนะครับแล้วก็ทุกตึกเนี่ยเขาเรียกว่ามีระบบทำความร้อนในตัวเองแล้วก็ดึงพลังงานความร้อนจากใต้พิภพเนี่ยเข้ามา
อืม อืม
heat ให้กับตึกนั่นเองครับ
หมายถึงว่าพวกนี้เป็นประเทศเมืองหนาวเนาะ
ใช่
มันไม่ได้ต้องการแอร์ <laughs> เหมือนบ้านเรา
อ่ามันไม่เอาแอร์ใช่
นะมันต้องความร้อนฮีตเตอร์นะฮะแปลว่ามันดึงพลังงานความร้อนขึ้นไปเก็บบนตึกนะฮะเสร็จแล้วกระจายนะฮะกระจายออกไปตามพื้นที่
ฮีเตอร์ ใช่ครับ ใช่ ครับผม
เหมือนสิงคโปร์นะเหมือนสิงคโปร์แต่สิงคโปร์เป็นอ่าเป็นเป็นความเย็น
อ่า อ่า
นะฮะแต่อันนี้เป็นความร้อน
เป็นความร้อน
อ่าซึ่งซึ่งยูโรโซนกับโซนเอเชียประเทศบ้านเรามันร้อนไง
ร้อนใช่ใช่
เราใช้แอร์เนาะ
ครับผม
ครับผมอ่ะหลังจากไอซ์แลนด์แล้วนะฮะมันมีประเทศไหนที่คุณไมค์คิดว่ามันมันมันเจ๋งๆไงฮะ
ครับ ก็ ปารากวัย
ครับ
นี่ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าพลังงานสะอาดเหมือนกัน
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คือ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่พึ่งฟอสซิลเลยโอ้ยสุดยอด
ใช่ครับ การขนส่งการเดินทางไม่เอาเลยนะครับประเทศนี้ได้รับการขับเคลื่อนจากภาคขนส่งนี่แหละครับในการที่เปลี่ยนเปลี่ยนผ่านพลังงานมาใช้เป็นไฮโดรอิเล็กทริกหนึ่งร้อยเลย
อืม ครับ
นะครับผมก็เพราะว่าภาคขนส่งเนี่ยคุณอาร์มลองจินตนาการดู
ครับผม
ถ้าเกิดว่าเราขนส่งของผ่านระหว่างประเทศนะครับใช้รถบรรทุกใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าเกิดว่ารถบรรทุกเนี่ยเป็นรถบรรทุกไฟฟ้าจะต้องมีขนาดแบตใหญ่ขนาดไหนคุณอาร์ม
อืม อืมใหญ่มากเลย
ใหญ่มากเลยใช่ไหมครับ
มันชาร์จนานด้วย
อ่าเปลืองที่เก็บของถูกไหมครับเปลืองเวลาในการจอดแวะจุดชาร์จ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำให้เวลาการขนส่งเนี่ย ยิ่งนานออกไปอีก
ถูกครับ
เสียต้นทุนเยอะอีก
ใช่
นะครับตรงเนี้ย ภาคขนส่งนะครับทั่วโลกก็เลยจะ move กันไปใช้เป็น hydroelectric นะครับก็คือจะไม่ใช้พลังงานไฟฟ้าในภาคขนส่งตอนนี้เขากำลังพยายามดันในเรื่องของ
อืม
hydroelectric ในภาคขนส่งอยู่ก็จะเก็บเป็นรูปแบบของน้ำนะครับแล้วก็เติมความไวพอๆกับน้ำมันเลย
อืม อืม
นะครับผม
พูดถึงนี่ก็คือไฮโดรเจน
ใช่
ถูกไหม
ครับ
ไฮโดรเจนเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ชมทางบ้านจะงงนะเมื่อกี้บอกว่าพลังงานไฮโดรอิเล็กทริกพลังงานน้ำเอ๊ะกลับไปกลับมามาพูดไฮโดรเจน
อืม
มันต่างกันยังไงฮะ
เรียกว่าเอ่อเป็นพลังงานเนี่ยที่ต้องสกัดออกมาจากน้ำดีกว่านะครับสกัดออกมาออกจากน้ำแล้วก็มาเก็บอยู่ในรูปแบบของเหลวเหมือนกัน
อืม อืม
นะครับแต่ตรงนี้จะเป็นพลังงานที่สามารถใช้ได้จะไม่เหมือนน้ำเปล่าปกติ
อื
นะครับกับ
แต่ hydroelectric เนี่ยมันมันถูกถูกเปลี่ยนนะฮะจากจากการใช้พลังงานน้ำเนาะมาเป็นไฟฟ้าถูกไหมถูกไหมฮะ
ถูกต้องใช่ครับใช่ครับ
แต่ส่วนไฮโดรเจนเนี่ยมันคือมีการสกัดออกมานะฮะ
ใช่
แล้วเอามาเปลี่ยนเป็นพลังงาน
ครับเป็นประจุเป็นอะไรเก็บอยู่ในรูปแบบของเหลว
อ่าโอเคจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเทคโนโลยีมันเป็นอย่างนี้เนาะคุณหมายเนาะ คือสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
เราใช้อะไรอ่ะ อ่า
ถ่านหิน
อ่าอัน
ไอน้ำ
อ่านะหัวหัวรถจักรถูกไหมฮะหัวรถจักรหลังจากนั้นนะฮะเราต้องเอาฟืนไปเผานะฮะ
อ่าใช่ ครับ
เพื่อให้มีพลังงานไอน้ำนะฮะเพื่อให้หัวรถจักรวิ่งนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนมาเข้าสู่ยุคการใช้ ฟอสซิล
ฟอสซิลน้ำมันถูกต้อง
คือใช้น้ำมันนะใช้น้ำมันนะฮะรถคันแรกของโลกนะวิ่งเป็นน้ำมันสมัยก่อนเขาบอกไม่มีใครใช้หรอกน้ำมันถูกไหมฮะ
อ่า ใช่ครับ
โอ้ยแบนกันเพียบนะฮะ ปัจจุบันเราก็วิ่งรถน้ำมันกันทุกคนแล้วนะครับตอนยุคมันถูกการเปลี่ยนผ่านจากน้ำมันเป็นไฟฟ้า
ใช่ อ่า
อ่าครับผมเริ่มมาเป็นไฟฟ้าแล้วรถที่ขับโดยน้ำมันเริ่มจะต้องคิดแล้วเฮ้ยอนาคตมันคือไฟฟ้าละอ่า
อนาคตคือไฟฟ้า
อนาคตคือไฟฟ้าหลังจากไฟฟ้าเป็น
ไฮโดร
ไฮโดรเจนนะฮะคือยุคมันจะต้องเป็นอย่างนี้ฮะในโลกของเรานะมันหมุนเนาะเพราะฉะนั้นยุคมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ใช่ ไปเรื่อยๆถูกต้อง
อ่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนะฮะตอนนี้ต้องต้องบอกก่อนว่าเอางี้ง่ายๆสถานีไฮโดรเนี่ย
อืม
ในต่างประเทศอะ
ครับ
ณทั่วโลกนะตอนนี้มีเท่าไหร่
สถานีไฮโดรเจนทั่วโลกนะครับก็จะมีทั้งหมดหกร้อยแปดสิบสามที่สถานีนะก็
ครับผมแล้วถ้าเกิดเทียบไฟฟ้าล่ะ
ถ้าเทียบกับไฟฟ้าจุดชาร์จ อี วี ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ก็ประมาณห้าล้านสองแสนสถานี
โอ้นะครับ
นะครับ
เอางี้นะครับถ้าแอดมินอาร์มคิดเนาะ เราไปศึกษาความรู้เรื่องของไฮโดรเจนไว้ก่อนนะฮะเป็นโอกาสในอนาคตอ่าเพราะอะไรฮะเพราะว่ามันมันตอนนี้มันมีหกร้อยกว่าแล้วเนาะ
ต้องถูกต้อง ครับ
อนาคตมันก็ต้องเพิ่มมากขึ้นเนาะแล้วก็ไฟฟ้าตอนนี้มันมีห้าล้านกว่าอนาคตมันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะ
ครับ
สถานีปั๊มน้ำมันก็จะน้อยลง ใช่ไหมครับคุณหมาย
ใช่ครับผม
มันจะต้องเป็นมันเป็นการของการเปลี่ยนยุค
ใช่ครับ
นะฮะซึ่งซึ่งซึ่งบอกเลยว่ามันเกิดแล้วฮะณวันนี้นะ
เกิดแล้วใช่ครับ
เราพูดกันไปเนี่ยฮะเรื่องพลังงานนะฮะความร้อนพลังงานไฮโดรพลังงานนิวเคลียร์ อ่ะพูดถึงพลังงานนิวเคลียร์ถ้าพูดถึงเอเชียประเทศไหน
อืม
มีการใช้พลังงานนิวเคลียร์
นิวเคลียร์ก็ต้องเป็นญี่ปุ่นเลย
ญี่ปุ่น
นะครับใช่มีประมาณห้าสิบกว่าโรงงานนั่นแหละนะครับ
โอ้โห
ที่เป็นโรงงานผลิตพลังงานจากนิวเคลียร์นะ
ครับผม
นะครับซึ่งประเทศเขาก็ได้รับแรงขับเคลื่อนนะครับจากเมื่อก่อนยุคสงครามใช่ไหมครับที่เขาโดนระเบิดลงไป
อืม ครับใช่
นะครับประเทศก็เละเทะเลยครับหลังจากนั้นเขาก็อ่ะเอาพลังงานที่เละประเทศเขาเนี่ยเอามาทำให้เป็นพลังงานความสวยงามอ่าเป็นพลังงานสะอาดนิวเคลียร์ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
อืม เพลง อืม อืม อืมครับโอเคถ้าพูดถึง
นะครับ
hydro นะฮะ hydroelectric ดีกว่าเมื่อกี้เพราะว่าหลายๆประเทศในโซนยุโรปส่วนใหญ่นะเป็น
ฮะ
hydroelectric เนาะจริงๆผมก็ได้ยินข่าวว่าประเทศจีนเนี่ยก็มีการส่งเสริม
ใช่
ของเกี่ยวกับเรื่องไฮโดรเจนนะฮะพลังงานไฮโดรเจนเป็นเป็นยังไงฮะเขาส่งเสริมยังไง
ถูกต้อง ครับ ก็คือในภาคขนส่งนะครับตอนนี้ประเทศจีนเขาออกกฎมาเลยว่าทุกเมืองเนี่ยจะต้องมีรถที่ใช้พลังงานไฮโดรเนี่ยอย่างน้อยเมืองละ
อืม
หนึ่งพัน คันเป็นการเริ่มแล้วบังคับด้วย
อือฮึ อืม
นะครับต้องมี
โอ้โห ไฮโดรอิเล็กทริกอายุการใช้งานเนี่ยมันเท่าไหร่คุณหมายพอทราบไหม
อยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ปีนะครับจากที่ research มาล่าสุด
อืม
นะครับ
ยี่สิบห้าปีก็เท่าๆกับโซลาร์เซลล์เลยดิ
ใช่พอๆกันเลยครับ
อืมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นเป็นยี่สิบห้าปีนะฮะแต่ลงทุนนี่ผมว่าไม่น้อยนะ
ไม่น้อยไม่น้อยเลยครับ
ไม่น้อยนะนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะ ประเทศในโซนในยูโรโซนเขาก็เลยจะเพิ่มนะฮะเขาเรียกว่าเพิ่มพลังงานที่มาจากโซลาร์เซลล์
ถูกต้องถูกต้องครับใช่
อ่าเพิ่มขึ้นเพราะว่าเพราะว่ามันมันลงทุนไม่เยอะนะฮะ
ใช่ลงทุนไม่เยอะเท่า
อ่าเอางี้ถ้ามันเทียบกับบ้านของเราเนี่ยในในบ้านของเราในประเทศไทยเนี่ยเนาะ ไฮโดรเจนอ่ะเราจะลงทุนทำเขื่อนเพิ่มขึ้นไหม ก็ก็แพงนะต้นทุนเยอะนะฮะ
ใช่แล้วก็เขื่อนเราไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเหมือนต่างประเทศนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรคลื่นที่ซัดเข้ามาบ้านเราเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่หรือว่าหนักเท่ากับชายฝั่งของต่างประเทศเหมือนกัน
อืม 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 อ่า อ่า
ซึ่งตรงเนี้ยการผลิตพลังงานก็จะต้องน้อยลงอยู่แล้วแต่ค่าลงทุนเนี่ยต้องแพง
อ่าฮะ ใช่
เพราะว่านำเข้า
ถูกไหม
นะครับทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นนะแอดมินอาร์มตอบโจทย์ง่ายๆเลยนะฮะตรงนี้เลยประเทศเราเหมาะโซลาร์เซลล์
ถูกต้อง
เรามีแสงแดดอ่าอ่า
ครับผมแดดแรงด้วย
<laughs> ใช่แดดแรงเกียมเลย
ฮะ
นะฮะบ้านเราเนี่ยมันมีแสงอาทิตย์เนาะ
ครับ
ผมว่าบ้านเราเนี่ยมันตอบโจทย์ด้วยโซลาร์เซลล์ ไม่ใช้สิแปลก
ครับ
นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าประเทศอื่นเขาอาจจะมีทรัพยากรแบบอื่นนะฮะที่เขาสามารถไปใช้ได้นะเรื่องพลังงานสะอาดแต่ประเทศเราเนี่ยมันมันมีแสงอาทิตย์นะฮะถ้าไม่ใช้ตรงเนี้ยให้มันเกิดประโยชน์ผมว่า
ครับ ฮะ
มันแปลกละนะฮะอ่าเพราะฉะนั้นแดดแรงด้วยเนาะบ้านเราเนี่ยเอาสักเกียม
ต้อง ใช่
<laughs> นะฮะเอ่อ อยากถ้าเกิดเราไปมองจีน
ครับ
อ่ามองจีนผมได้ข่าวว่าจีนไม่ยอมเข้าขอบยี่สิบหกอ่า
อ่าครับ
อ่าจีนไม่ยอมเข้าขอบยี่สิบหกเดี๋ยวให้คุณมายอธิบายก่อนเดี๋ยวผู้ชมทางบ้านไม่รู้นะฮะขอบยี่สิบหกคืออะไร
คอปยี่สิบหกนะครับก็พูดง่ายๆสั้นๆก็จะเหมือนการประชุมของผู้นำของทั่วประเทศ ทั่วโลกนะครับผมในการบอก
อืม อืม
direction แนวทางการเดินของโลกว่าเราควรจะไปทางไหนซึ่งตอนนี้ทุกประเทศก็ต้อง go green ไปด้วยกัน
อืม
นะครับซึ่งจีนตอนแรกก็ไม่ได้เข้า
อืม
ลงนามในตรงนี้ก็ไม่ได้จะจะมีส่วนร่วมอะไรเหมือนกับอเมริกา
อืม
นะครับแต่ว่าตอนหลังเนี่ยคือเราขาดที่จีนไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าเขาเป็นยักษ์ใหญ่
อืม อืม
ถ้าเขาไม่เข้าร่วมให้ตายเราพยายามยังไงก็ลดไม่ได้
อ่าโอเค
นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยจีนตรงนี้ก็มีส่วนเข้ามาแล้วนะครับแล้ว
หมายความว่าจีนเข้าขอบยี่สิบหกเรียบร้อย
ถูกต้องครับเขาก็วาง goal ของเขาไว้ว่า สองพันหกสิบเป็น net zero
อืม อืม
นะครับถ้าเทียบกับประชากรที่มีเยอะมากของเขาเนี่ยถือว่า
พันกว่าล้านนะ
ใช่ถือว่าเขาวางเป้าไว้ค่อนข้างไวนะครับ
อืม อืม
สองพันหกสิบ net zero เลยแล้วเขาก็เคลมว่าเขาเนี่ยเป็น king ด้านพลังงานสะอาด king ไม่ king ก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ supply chain ในโซล่า
อ่ะฮะ
มาจากจีน
<laughs> แน่นอนก็คือสุดเอาต้องบอกว่าพี่ใหญ่พี่ใหญ่จีนนะฮะอย่าไปพูดถ้าพูดพูดมาฝั่งพี่ใหญ่อเมริกาอันนี้พี่ใหญ่เอเชียนะ
ครับ อ่า ใช่ใช่ใช่
อ่าพี่ใหญ่เอเชียพี่ใหญ่จีนนะเขาเขาสนับสนุนเรื่องพลังงานสะอาดในนามโซล่าอยู่แล้วต้องบอกว่าเราอยู่ในเขตเขาเรียกว่าเอเชีย
ต้อง ครับ
<laughs> เอเชียแม่งโคตรร้อน
ใช่ฮะ
นะ ในโซนร้อนเพราะฉะนั้น การที่เราอยู่ในเขตโซนร้อนเนี่ยเราต้องใช้พลังงานอ่าที่มันเป็นที่มันเหมาะกับประเทศเขตโซนร้อนก็อาจจะเป็นโซลาร์เซลล์นะฮะ
ครับผม
แล้วก็มีประเทศที่ได้รับแสงอาทิตย์เต็มๆเนาะอย่างประเทศโซนยูโรโซนบางประเทศนะเอ่อ กลางคืนมากกว่ากลางวันเนาะ
ใช่ครับ
เออไม่ค่อยมีแสงอะเนาะเพราะฉะนั้นการผลิตพลังงานจากโซลาร์เซลล์ก็เลยน้อยนะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไปพึ่งการผลิตพลังงานจากพวกไฮโดรอิเล็กทริกนะฮะหรือว่าพลังงานความร้อนใต้พิภพถูกไหม
ถูกต้อง น้อยใช่ น้ำใช่ใช่ ใช่ครับใช่ใช่ครับ
เอางี้แล้วถ้าเกิดเราพูดมาพูดถึงอ่า net zero นะฮะอ่า
ฮะ
carbon neutrality นะฮะ อี พี ที่แล้วเราพูดถึงคาร์บอนเครดิตถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะฮะตัวคาร์บอนเครดิตเองเนี่ยฮะที่แอดมินอาร์มสนใจเนี่ยแอดมินอาร์ม ไปหาข้อมูลมา ได้ศัพท์ใหม่
ครับ
blue carbon
อ่า
อ่า blue carbon เนี่ยคืออะไรอยากให้คุณมายลองลองลองเล่าให้ผู้ชมทางบ้านฟัง
ครับเอาเป็นว่า blue carbon ก็เป็น หนึ่งในวิธีการกักเก็บคาร์บอน
ครับ
นะครับเหมือนกันนะครับ ต้องต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าโลกเราเนี่ยคุณผู้ชมจะรู้อยู่แล้วว่าปลูกต้นไม้
อือฮึ
ดูดคาร์บอนถูกไหมครับ
ใช่
แต่ว่าต้นไม้ หลายๆอย่างเนี่ยมันไม่ได้เป็นที่ที่ดูดคาร์บอนได้ดีที่สุดนะครับที่ที่ดีที่ที่ดูดคาร์บอนได้ดีที่สุดในโลกก็คือน้ำทะเลใต้ทะเลนั่นเองไม่ว่าจะเป็นปะการัง
อือฮึ อืม อืม
พืชต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นป่าชายเลน
อืม อือฮึ
พวกนี้สามารถดูดคาร์บอนได้ค่อนข้างดีเลย
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นอัตราส่วนที่เยอะมาก
อือฮึ
นะครับตรงนี้ก็จะถูกเรียกว่า blue carbon
อ่า
นะครับผม
ไอ้ blue carbon หมายถึงว่าการกักเก็บคาร์บอนดูดคาร์บอนซับไว้ในเขตชายฝั่ง
ชายฝั่งครับในป่าชายเลนใช่ครับป่าโกงกางนะครับ
ป่าชายเลน อ่ะ อ่าฮะ อันนี้แอดมินอาร์มเริ่มคิดอ้าวอย่างเงี้ยฮะ เราพูดถึงเรื่องคาร์บอนเครดิตแล้วเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นนะฮะการที่หน่วยของอ่าตันมันมันคิดเป็นตันคาร์บอนเครดิตเนาะเพราะฉะนั้นมันจะมีการแบ่ง
ถูกต้องถูกต้อง
rate ใช่ไหมคุณนาย
ใช่ครับ
ว่าว่าแบบไหนที่สามารถเอาไป trade ได้มูลค่าสูงนะคุณมาอธิบายตรงช่วงนี้ให้ผมฟังหน่อย
ใช่ครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้เลยนะครับตรงนี้
ครับ
นะครับก็ เห็นเลยนะครับที่สูงที่สุดโดดมาจากเพื่อนเลยก็จะเป็นคาร์บอนจากการปลูกต้นไม้
อืม
นะครับแล้วก็จะเป็นพวกชีวพันธุ์ชีวมวลตรงนี้นะครับก็จะรองลงมาแล้วก็ตามมาด้วยเป็นของโซลาร์เซลล์
อืม อืม อ่ะ
นะครับตรงนี้
ครับ
ก็จะเรียงลำดับตามนี้เลยครับบนรูปในกราฟที่เห็นเลยนะครับผม
อ่ามันเรียงลำดับตามนี้
ครับผม
แอดมินอาร์มเห็นว่าเมื่อกี้มีศัพท์ใหม่ blue carbon นะฮะถ้าเกิดแอดมินอาร์มไปไปทำการเนาะทำ
ครับ
blue carbon
ครับ
แอดมินอาร์มจะได้มากกว่าการปลูกต้นไม้ไหมครับ
ผมว่าถ้าอย่างต่ำๆเนี่ยมันคือการปลูกต้นไม้อยู่แล้วเนาะ
อ่ะ
มันน่าจะต้องได้ต่ำๆก็คือเท่ากับการปลูกต้นไม้
อ่าต่ำๆคือเท่าแต่ถ้าเกิดมันมันคือ
ใช่
blue carbon ไง
อ่า
มันดีกว่าถูกไหมการดูดซับได้ดีกว่า
ใช่
มันควรจะได้มากกว่าการปลูกต้นไม้คุณหมายคิดว่ามันน่าจะเป็นสองใช่ไหม
ในความเห็นส่วนตัวของผมนะผมว่าควรจะเพราะว่าการตั้งโครงการอะไรเนี่ยก็จะมีความยุ่งยากซับซ้อนมากกว่านะครับผมว่าในส่วนตรงนี้แล้วก็การเก็บคาร์บอนเครดิตก็น่าจะต้องเป็นคาร์บอนเครดิตที่เขาเรียกว่ามีคุณภาพมากกว่า
อืม อืม ครับ อือฮึ
อ่าอย่างที่เราคุยกันไปอ่า อี พี ที่แล้วนะครับตรงนี้ก็มีความต้องการในเรื่องของกลุ่มนักลงทุน
ใช่ อืม
นะครับผมว่าน่าจะต้องราคาสูงกว่าอยู่แล้ว
อ่ะโอเค คือ คือผมเนาะผมผมเห็นอ่ามันดิฟแล้วกันนะฮะ
นะครับ
มันดิฟเองเนี่ยฮะเขามีการสร้างนะฮะที่พักออกยื่นไปในทะเลในเขตบริเวณชายฝั่งนะฮะเพราะฉะนั้นผมเห็นเขามีการว่าคุณสร้างแล้วคุณต้องส่งเสริมในการปลูกปะการังด้วย
ครับ ใช่ครับ
ในการในการปลูกปะการังเข้าไปเพิ่มเติมนะฮะหรือว่าในเขตชายฝั่งที่มันมีจำนวนปะการังลดน้อยลงเราไปปลูกปะการังเพิ่มเติมอย่างนี้มันจะได้ blue carbon ไหมฮะคุณนาย
ผมว่าถ้าเกิดว่าภาครัฐออกนโยบายมานะครับในอนาคตที่รองรับเหมือนการปลูกต้นไม้การทำชีวภัณฑ์ชีวมวลตรงเนี้ย
อือฮึ อืม อืม อือฮึ
น่าจะต้องได้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องเป็นคาร์บอนเครดิตที่มีคุณภาพดีกว่า
อือฮึ
ปกติทั่วไป
ซึ่งซึ่งต้องบอกก่อนว่าประเทศเราเนาะประเทศเราก็เป็นประเทศกำลังพัฒนานะ
ครับใช่
กำลังที่จะขับเคลื่อนเนาะเพราะฉะนั้นในการทำเรื่องไอ้คาร์บอนเครดิตหรืออะไรมันต้องเข้าสู่โครงการเนาะ
ใช่ครับ
ก็ต้องมีการเขียนโครงการ
ใช่ครับ
มีการเตรียมเอกสารมีการทำรวบรวมคาร์บอนที่เกิดขึ้นเนาะ
ครับ
ก็นะฮะผู้ชมทางบ้านนะฮะถ้าเกิดอยากจะนะฮะทำอยากจะรู้เรื่องการซื้อขายคาร์บอนเครดิตหรือว่าอยากจะร่วมนะฮะในการปลูกป่าหรือการร่วมลงทุนหรือว่าการอยากเทรดคาร์บอนเครดิตเนาะก็สามารถเนี่ยฮะเขาเข้าสอบถามติดต่อเข้ามากับทางทีมงานได้เนาะเพราะว่าอย่างบริษัทเราเองก็ทำโครงการด้านตรงนี้อยู่นะครับ
ใช่ครับ ต้อง
เราก็จะไปนะฮะไปไปเอาคาร์บอนของทุกท่านนะฮะมาช่วยนะครับเปลี่ยนเป็นมูลค่าให้มันสามารถเทรดเป็นเงินได้เนาะ
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้นะฮะอัปเดตราคาล่าสุดเนาะในโซนที่เป็นยูโรโซนเนาะอ่าหนึ่งตันคาร์บอนเครดิตอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับคุณใหม่
ก็ประมาณเก้าสิบยูโร
ครับผมอ่าเพราะฉะนั้นนะฮะเราเรารู้เกี่ยวเรื่อง blue carbon ไว้ก็ก็ดีเนาะก็ใครเรียนรู้เรื่องนี้ศึกษาก่อนนะก็จะมีโอกาสก่อนเนาะ
ครับ ใช่ครับ
นะครับเอางี้ ขยับมานะฮะหลังจากเรื่องพลังงานนู่นนี่นั่นหลังขยับมาเป็นคาร์บอนนู่นนี่นั่นนะฮะ เราพูดถึง smart city บ้างดีกว่าไหมเพราะเรื่องนี้มันเกี่ยวกันนะอ่าคือคือต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะเราอยู่เชียงใหม่เนาะ
ได้เลย ใช่ ครับ
เราเชียงใหม่เองเนี่ยก็เป็นเมืองที่ ต้องการเป็น smart city
ต้อง
อ่าถ้าเกิดเราส่องไปยังประเทศที่เขาพัฒนาแล้วในโซนเอาผมผมชอบดูในโซนยุโรปนะ
ครับ
คุณไมค์คิดว่าเมืองไหนนี่มันที่มันแบบ smart city จ๋าๆเลยอ่ะ
ก็ต้องเป็น โคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์ก
อ่ะฮะ
นะครับผม
อืม
ก็ติดอยู่ใน list ประเทศที่น่าอยู่ที่สุดในโลกนะครับประเทศเดนมาร์ก
ใช่ใช่ใช่
ประชากรก็ใช้จักรยานนะครับเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับเรียกว่าปั่นตั้งแต่เด็กจนแก่
อือฮึ อ่ะฮะ
นะครับเดินทางไปไหนก็ปั่นจักรยานฮิตจักรยานกันสุดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถสาธารณะประจำทางนะครับก็เป็นรถไฟฟ้า
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นมาจากพลังงานสะอาด
อ่ะ คือคือต้องบอกก่อนประเทศพวกนี้ปลูกฝังมาตั้งแต่เกิด
เขาเขาทำกันมาเป็นสิบยี่สิบปีแล้วครับตรงนี้ใช่
ถูกไหม อ่าเอาง่ายๆแบบว่าก็คือต้องเป็นแบบ เมืองสีเขียว
ใช่ครับ
ใช้พลังงานจากฟอสซิลน้อยที่สุด
น้อยที่สุด
อ่า
ส่วนมากเดนมาร์กเนี่ยมาจากพลังงานลม
อืม
นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นกระแสไฟฟ้าส่งออกไปประเทศเพื่อนบ้านด้วยไม่ว่าจะเป็นนอร์เวย์เยอรมัน
อืม อ่ะ
นะครับ
อ่าฮะคือคืออย่างนี้ต้องบอกเลยว่าอย่างที่เมื่อกี้กล่าวในช่วงช่วงต้นเนาะ
ครับ
การคิดค่าพลังงานและการใช้มันมันมันคิดเป็น time time zone
ใช่มีช่วงเวลาของมัน
อ้าวแล้วก็มันมันมันคิดเป็นโซนยุยุโรปโซนอ่ะเขาก็จะมี
ครับ
rate พลังงานของโซนยุโรปอ่าอ่า
ใช่
ส่วนเรื่อง Smart City เนี่ยฮะจริงๆแอดมินอาร์มเนี่ยก็มองว่าเชียงใหม่เราเองนะเราก็อยากจะเป็นเมืองของ Smart City เนาะ
ครับ
ก็คือคุณไมค์คิดว่าประเทศเราเนี่ยมันมันควรจะยังไงจะ push ยังไงให้คนเนี่ยมาสนใจเรื่องนี้
ผมว่านะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อน
อือฮึ
ว่า Smart City มันคืออะไร
อ่าอ่า Smart City คืออะไรอ่ะ
นะครับ Smart City หลายๆคนอาจจะคิดว่า ไฟเปิด
อันสามารถโฮมนั่นนะ
อ่านั้นไม่ใช่นะครับนั้นไม่ใช่ Smart City ก็คือการแบบว่าทั้งเมืองเนี่ย
เออ เออ
go green ไปด้วยกันปล่อยคาร์บอนให้น้อยที่สุดรักษาธรรมชาติใช้พลังงานสะอาดซะเยอะ
อือฮึ อ่าฮะ อ่า
ตรงนี้นะครับก็จะเรียกว่าเป็น Smart City
อือฮึ
นะครับผม
อืม
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย ถามมาว่าประเทศเราจะมีการ push ยังไงใช่ไหมครับ
เอาเชียงใหม่เราเป็นคนเชียงใหม่เอาเชียงใหม่ดีกว่าอืม
เอาเชียงใหม่อ่าเชียงใหม่จะ push ยังไงผมว่าถ้าเกิดว่าภาครัฐ
อือฮึ
เขาสนับสนุน
อ่า
ก็น่าจะมีการเขาเรียกว่าอะไรเติบโตในเรื่องของนี้ได้ไว
อ่าฮะ อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าภาครัฐยังไม่สนับสนุนภาคเอกชนอย่างเราเนี่ยที่ take action เข้ามาแล้วก็ไม่อยู่นิ่งนอนอยู่แล้ว
อืม อ่าฮะ
นะครับเราก็จะเดิมดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะก้าวไปเรื่อยๆใน step ของเราตรงนี้ roadmap ของเราใช่ไหมครับอ่าตรงนี้
ใช่ใช่ใช่คืออย่างนี้ คือภาครัฐจะสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนนะเราก็ไม่รู้หรอกนะฮะแต่สนับแต่แต่ก็เห็นเห็นสัญญาณนะฮะเห็นสัญญาณที่มันมันดีนะฮะแต่คือเราเป็นเอกชนนะฮะเราก็จะให้ความรู้อย่างเงี้ยอ่าหนึ่งนะฮะเราให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอ่าเรื่องอ่า
ใช่ อ่า ต้อง
go green หรือว่าเรื่องอ่า
ครับ
smart city เนาะ
ครับ
อย่างที่สองเราก็จะปลูกฝังคนของเราเนี่ย
ถูกต้อง
ให้มันเป็นคนที่ smart นะฮะให้เป็นเมืองที่
ครับ
smart นะฮะให้ให้ให้ใช้พลังงานน้อยที่สุดนะฮะเพราะเราคือเราเริ่มจากตัวเราเองดีกว่านะฮะเพราะฉะนั้นบ้านเราเองเราก็ใช้ใช้โซลาร์เซลล์ถูกไหมครับประเทศเราเองหลังๆเราก็แนะนำเพื่อนบอกต่อนะฮะว่าคือเราจะปลูกฝัง
ใช่ครับ ครับ ใช่ ครับ
ต่อคนของเราเราจะปลูกฝังต่อเพื่อนบ้านของเรานะฮะให้เขามีแนวคิดที่จะช่วยกันรักโลกใบนี้เนาะ
ครับ
เพราะเพราะอะไรถ้าเกิดเอางี้ง่ายๆเราไม่ทำอะไรเลยดีกว่าถ้าเราไม่ทำเลยจะเป็นไงฮะคุณหมาย
ก็เหมือนที่เราพูดกันไปใน อี พี ก่อนๆนะครับถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยภายในไม่เกินหนึ่งร้อยปีนะครับคือคือยุคลูกยุคหลานของเราเนี่ย
อ่าฮะ อือฮึ อืม
พวก จังหวัดหรือประเทศนะครับที่ติดชายฝั่งก็จะจมอยู่ใต้ท้องทะเลแน่นอน
อือฮึ อืม อือฮึ ใช่
นะครับ
อ่า
เพราะว่าอุณหภูมิบนโลกเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้น
มันมันมันออกไม่ได้ไง
ใช่ครับ
มันออกไม่ได้เพราะความร้อนแผ่เข้ามาเนาะ
น้ำแข็ง
ดวงอาทิตย์อ่าน้ำแข็งละลายนะฮะ
ใช่
นะเกิดน้ำท่วมนะฮะเพิ่งเชียงใหม่เชียงใหม่เพิ่งท่วมนะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับใช่
<laughs> เพราะนั้นมันมาแล้วเนาะ
โอ้มาแล้วมาแล้วครับบางคนอาจจะยังไม่เห็นความสำคัญอาจจะเออก็ไม่น่ากลัวนี่หว่าน้ำแข็งขั้วโลกไม่แค่นิดเดียวละลายแล้วมันจะไปเพิ่มยังไงเพิ่มนะครับผม
มันมา มันมาแล้วนะครับ ใช่ ใช่ อ่าฮะ
น้ำแข็งขั้วโลกนี่โคตรเยอะเลยนะฮะ
ใช่ใช่ เมืองชายฝั่งผมว่ามีมีการจม
จมแน่นอนจมแน่นอนครับ
นะฮะ จมเลย อ่าคืออย่างนี้ วันนี้เราเริ่มจากตัวเราเองเนาะวันนี้เราเริ่มจากคนรู้จัก
ครับ
วันนี้เราเราให้ความรู้นะฮะแล้วก็นะคะใครอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะติดตามในช่องของเราได้เนาะ
ครับ
ช่อง อี วี Power หรือว่าจะอยากจะ select เข้าไปในช่วงก็ก็จะเป็น Guru Power นะ
ครับ
ก็จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องพลังงานเนี่ยให้
ครับ
อัปเดตข่าวสารนะฮะหรือว่าใครอยากที่จะร่วมนะฮะ
ฮะ
ร่วมร่วมมือหรือว่าร่วมเป็น partner ทางด้านของคาร์บอนเครดิตนะฮะก็สามารถที่ติดต่อเข้ามานะฮะกับกับทางช่องของเราได้เนาะ
ครับผม
ก็ contact ก็จะขึ้นด้านล่างนี้นะฮะ
ครับ
ก็สามารถติดต่อสอบถามกับพนักงานของเราได้ ก็วันนี้นะครับเราก็คุยกันหอมปากหอมคอเนาะ
ครับผม
คุณไมค์ก็เดี๋ยว อี พี หน้านะเราก็อาจจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องนะฮะอัปเดตเทรนด์โลกเรื่องพลังงานใหม่ๆต่อไปใน อี พี ที่เจ็ดเนาะ
ครับ
แต่ก็เกิดจะเป็น อี พี ไหนเราจะ อี พี หน้าเราจะพาไปเที่ยวประเทศไหนอีกนะฮะ
อ่า
ก็ก็ต้องรอคุณคุณลูกค้าทุกคนนะก็อย่าลืมนะครับอ่า subscribe เนาะ subscribe ช่องของเราไว้นะฮะ
ครับผม
อี วี Power Energy เนาะเราก็มีความรู้ดีๆ
ครับ
แล้วก็มีประสบการณ์ดีๆนะฮะหรือว่าไอเดียดีๆแชร์ให้ท่านผู้ชม วันนี้เราก็ฝากกันไว้แค่นี้เนาะคุณไมค์เนาะ
ครับ ครับผม
ยังไงก็เจอกันเรากันใหม่ในอ่า อี พี ถัดไปครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
E V Power Energy.